เสี่ยวก้อยเนาะเพิ่นแชทมาบอกว่าตอนเพลนั่นแหละเพิ่นว่าเจ้านายกูออกไปบ้านมึงเด้อบัดนี้ Khamseng นั้นนอน บัด Khamseng ตื่นมาประมาณตอน2 โมง 3 โมงนี่แหละ ก็มาเห็นเนาะ Khamseng ก็ถามว่า มามื้อใดเพิ่นว่า ตอนนี้เพิ่นว่าเนาะ Khamseng ก็ถามอีกว่าฮอดไสแล้วก็ซึ่งเพิ่นบ่ตอบอาจจะขับรถอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าฮอดไส อัปเดตสถานการณ์พี่น้องตอนนี้ก็ ดิน และก็ แห่เฮามาฮอดเถียงนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ นี่พี่น้อง ถือว่าอุปกรณ์นี่มีแต่ครบเบิดแล้วเนาะ ยังพี่น้องยังเล็ก <laughs> ยังบ่ทันครบเนาะยังเล็กพี่น้องเดี๋ยวยังสิไปเอาเหล็กอีกบ่ ยังเหล็กเนาะเหล็กเส้นพี่น้อง เห็น หลายคนคอมเมนต์มาว่าใส่ไม้ก็ได้นะเพิ่นว่าใส่ไม้ก็ได้เนาะ ประหยัดแบบงบประหยัดเพิ่นว่าเนาะไม้ก็ได้เพราะว่าพื้นที่มันบ่กว้างนะพี่น้องประมาณ เมตรหนึ่งนี่แหละมุมกว้างของมันน่ะหลุมนะหลุม หลุมที่ขุดไว้นะ ก็ได้ทั้งอันปูนแล้วก็หัววิดแล้วก็ ทราย แล้วก็แห่เนาะ พี่น้องก็เอามาไปเรียบร้อยเลย รถเฮาหาก็คนลงแล้ว ตอนเพลนี่แหละ นี่เนาะ สองคัน เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องมีแต่ มื้อนี้ก็ อาจจะบ่ทันได้เฮ็ดดอกพี่น้องมื้อนี้เนาะเดี๋ยว Khamseng ยังสิเข้าไปเอาเหล็กอีกพี่น้อง ยังอุปกรณ์ยังบ่ทันได้นะปานใดเนาะ แต่มื้อนี้เนาะ เด็กเด็กเพิ่นชวนใส่เบ็ดกบพี่น้อง ใส่แข่งกันบ่
แข่งกัน
แข่งกันเนาะ
เออ
เอออ้าวแข่งก็แข่ง
แข่งกัน โอเคกระเป๋า
เจ้าก็สิแข่งกับข้อยอีก โอ้ มีแต่คนสิแข่งเอ้า ขุดเหยื่อ ได้จักโตเลยเหยื่อ
ได้ซ้ำโต
เอาโก สุบนทางหญ้าให้พี่น้องเสียหญ้าให้ทางหญ้าให้กับ สาวลัดเนาะแล้วก็เห็นขี้กระเดือนแล้วก็เก็บไปนำเพราะว่า Khamseng บอกว่า Khamseng สิ ใส่เบ็ดกบเนาะพี่น้อง ได้จักโตแล้วจ้ะ ประมาณ 4-5 โตโอ้สมควร จะขุดเอาเนาะจ้ะเนาะ ขุดทั้งเหยื่อแล้วก็ขุดทั้งหญ้าเลยโอ้โอเคอยู่
โอ้ยอันนี้ยะหน่อยนี่
จับเสน่ห์หน่อยจ้ะ คนงามเขาบ่จับขี้กระเดือน
หมูหยานไงหมูจับบ่
น่าสนุกนะฮะนิดนึง
เจ้าอยู่ทีมได้จ้ะ
อันนั้นกระบอมขนำ
หอยนกยา
ฮะ
ไปรู้ได้กับบานจ้ะ
รวมมาเมื่อ
บอกก็จะแข่งกับเจ้าด้วยนี่
แค่ยังผมบ่กินกบเป็นบาป
ฮะ
หมูกินกบ
FC ว่าให้แข่งกับน้องรัดด้วยนี่จะแข่งให้ Khamseng แข่งกับน้องรัดด้วยนี่
จ้าพ่อแม่ค่ะ
โอ้มีจ้างอีก
ป้อนได้
ให้จุบบัดนึง
หมูหนา
อ้าว
ดีฮะใส่เองกันหรอ
<laughs>
กินแบบแซ่บดอก
คำแสงใส่มือก่อนมันบ่ทันแดดไปใดพี่น้องคำแสงใส่ยังได้8โตเนาะพี่น้องกบ แต่มื้อนี้อันแดดมา 2-3 มื้อแล้วถ้าเบิ่งพี่น้องตอนแรกนี่
ที่ใส่เมื่อคืนนี่ได้อยู่บ่ได้เนาะ
ลุยเต็มที่ ไผ
ตายอันนี้
ไผ
เอ้าตายเด้อ
มานาเราบ่ได้ใส่
ว่าหาซ้ำ
ขาดซ้ำจะขุดเต้อย่าไปดึงเต้ขุดติเลย โกเห็นมันขาด มื้อนี้พี่น้องมีข่าวดีเนาะ
สวัสดีนะ
ทีมงานสิมาหา
มาเหมือนเลย มาเลย
มาเลยเด้
อ๋อมาเลย
จักหอดใส่แหละเพิ่นว่า
มากับไผนี่
เจ้าน้อยกูออก
เดี๋ยวนะ
ไปบ้านมึงเด้อเพิ่นน่ะเพิ่นแชทมาบอกประมาณตอน
แล้วเอาหมึกสองมา
นานเห็นเด้อ
อ๋อ
เอาใส่ไว้เลยกะยาเอาโลด
ขาดหัวมันจากเนี่ย
มันยังยาวอยู่เอาใส่ได้ เสี่ยวก้อยเนาะเพิ่นแชทมาบอกว่า ตอนเพลนั่นแหละเพิ่นว่าเจ้าน้อยกูออกไปบ้านมึงเด้อบัดนี้คำแสงนั่นนอน บัดคำแสงตื่นมาประมาณตอน2 โมง 3 โมงนี่แหละ ก็มาเห็นเนาะคำแสงก็ถามว่า มามื้อใดเพิ่นว่า ตอนนี้เพิ่นน่ะเนาะคำแสงก็ถามอีกว่าฮอดไสแล้วก็ซุเพิ่นบ่ตอบอาจจะขับรถอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าฮอดไส อาจจะมากับ โย่บ่หรือมากับไผดิ
ชีบ่จ้ะ
คำซีบ่ ผู้เดียวเพิ่นน่ะเพิ่นบ่มานะเขาว่าเพิ่นต้องมีหมู่มา
จักสายแววว่าจัก
มาก็บักแววหั่น
ฟันเห็นได้เมื่อคืนนี่ คืออยู่
มันเวียกมันบ่ค่อยมันบ่มีงานเฮ็ดเป็นนะ
เป็นประจำ
อาจ จะเป็นบักแววก็มี อาจจะเป็นโยก็มี
อยู่นี่
แววกับโยนี่แววกับโยนี่สองคนนี่แหละมีเปอร์เซ็นต์ว่าสิมานำเนาะแต่ว่านนท์นี่เฮ็ดเวียก คำซีนี่
ไว้ในใจ
บ่แน่ใจบ่มีเปอร์เซ็นต์ปานใด แต่เพิ่นก็เคยเว้าอยู่เพิ่นว่า บ่บ้านเมืองมีบ่อนถ่ายคลิปหรือว่าหากินหาอยากบ่เพิ่นก็เพิ่นถามอยู่เพิ่นอยากมาอยู่
จะคือบ่มาได้หลายสันเขา นี่หน่อยกินได้เขากิน
อันนี้หาก็ฮู้เพิ่นว่าตอนนี้แหละเพิ่นว่า ก็น่าจะ มาออกมาแต่ด้นแหละพี่น้องเพราะว่าเพิ่นแชทมาบอกว่า สิมาหั่นตั้งแต่อันเพลเนาะก็น่าจะออกมาได้2 ชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมงแล้วมั้ง คันว่าตรงมานี่เลยก็อาจจะใกล้ฮอดแหละ เนาะ ไปพี่น้องเดี๋ยวคำแสงสิ หาขุดเหยื่อกับหลานก่อนเนาะขุดเหยื่อขี่กระเดือนไว้ถ้าจุบนมาฮอดเตเว่นก็ สิพาจุบนใส่เบ็ดกบพี่น้อง สิพาใส่เบ็ดกบอยู่นี่แหละอยู่ข้างเที่ยงนี่นำกลางหน้านี่แหละ บ่มีห้องน้ำยังบ่ทันแล้วซ้ำพี่น้องเอ้ยพอดีแล้วได้คนงานเพิ่มพี่น้องเอ้ย ก็อันผสมปูน เฮ็ดห้องน้ำขี้ <laughs> โอเคโอเคพี่น้องเดี๋ยวคำแสงหาขุดเหยื่อก่อน นี่พี่น้องเห็นว่าน้ำคอนๆใส่น้ำเจน่าเนี่ยนี่ ใส่น้ำเจน่านี่บ้าสุดยอดเลยเลย เอาอย่างนะ ขุดอย่าบอกอย่าหน่อยจ้ะ ขุดหลดหันดิ
เดี๋ยวมันขาดตัว
ซับต่ออันนั้นกดมันหน่อยหนึ่งซับต่ออีกบ่ชันโพด
เอาบ่
หันดิ
เด้
บ่แม่นตัวเก่า อย่าบอกที่อย่าหน่อยเจ้าจะได้ก็ถือ
มันอะ
มันขาด
ขาดมัน นี่ตัวเก่า
มาเลาะขุดเหยื่อเนาะ นี่แล้วตะแลงนี่ใส่
นี่เด็ ยาวหอปีได้
ไปได้เบิดพู เบ็ดเฮาหลายอยู่พี่น้องเบ็ด 50-60แต่มามัดบ่ทันเบิดยามนี้จัน อันดี เอาไว้ว่า ขุดน้ำขี้ไทยน้ำโน่นมีแต่ขี้กระเดือ
หอยสิตั้งสิได้จักโล
จะมายามบ่ตะแลง
อีหลีรอ
หึ
ห้องปะได
เอาตะแลงจะยามหรือจะสิยามมื้อเช้าบัดเดียว ตะแลงข้อยก็ ไปยามไปเยื้องไปยามอีกเด้
ย่าม
ถ้าพังอันเสี่ยวเพิ่นโทรมาก็มิดยังบ่โทรมาอยู่
ตัวว่าจ้า
อาจจะบ่ฮอดบ่หรือตัววะบ่ตัวติ
จะไม่ได้โทรกลับภาษา
บ่ มันบ่ตอบข้อยคิดว่ามันขับรถ
นุ่นคนในสิบดัง บ้าคนในสิบดัง
นะครับรถ
สิเจ้าบ่ได้อยู่
มื้ออื่นคมย่ามบัดเดียว
เจ้านอนบ้านสิเจ้าก็
มื้ออื่นเขาสิย่ามบัดเดียว
ยามมาเดียวสิเจ้ามาก็เพลพู้น ก็สิมา
เอานุ่นนอนหน้า
มันยังว่ามันมีรถมันก็มาแต่เช้าๆ
โอ้จัน จัน จัน
ไปพี่น้องเดี๋ยว แบ่งกันกับหลานสิไปหาเลาะใส่เนาะเจอได้มื้อเช้ามายังเหลือ6-7ลังก็เตะจะโลด
เด้
เบ็ด10ลังนี่ยังสิเฮ็ดมันเสียวจักหลาย คำแสง30เนาะ ถ้าทีมงานอะไรว่าสิ ถ้าสิเพิ่นมาจังอันไปยามไปใส่เอาไปอันนั้นไปเหี่ยงเอาเนาะ เดี๋ยวคำแสงสิไปใส่ไว้ถ้าฟังเสียงโทรศัพท์โทรมาก็บ่โทรเทื่อ จะบ่ไปบ่ หาดังไฟหนึ่งเข่าเด้อไปเฮา
ใส่เนี่ย
รถ
ไปใส่เท่าไหร่
หัวมันจัน นี่ ใส่ไว้ตั้งแต่เว้นนะ โอ้ตาลใส่อยู่ อย่าใส่ไก่ลายใส่ไก่กันลายโพดยับไปหัวใส่ โอ้เขาแท่นี้เปื่อยเบิดพี่น้องเอ้ย หาใส่น้ำเจ้น้ำคอน หอยกระปูกับหอยกบพี่น้องนี่ เห็นบ่ ตัวหอยกบหอยกระปู โอ้โหเหยียบภูเขา น้ำคอนนี่ ตั้มโหล นี่ เห็นบ่พี่น้อง ประมาณนี้พี่น้อง โอ้เหยียบไปคุกเข่า คำ หากระใส่เบ็ดแหละพี่น้อง จะเสียยังอ่ะ
นึ่งข้าว
กำลังสินึ่งข้าวเอาโก
เนี่ย
กำลังสิดังไผ่นึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย
ก็เฮ็ดเวียกคือกัน
ตาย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 
เฮ็ดเวียกซ้ำกันยังมาได้นึ่งข้าวเฮ็ดกินก็กินอีกนี่คือเอา
เราต้องมี เฮ็ดเป็นเวลา เฮ็ดหาเวลามาเฮ็ดตัวนี้
โอ้ บ่ใช่ได้ละเปียบ
สิได้เปรียบได้ปราบอิหยัง
นี่ก็อยากให้มันแล้วตัว
มันแล้วบ่เลย
เบิดปานนี้เฮ็ดสิเปิกบ่แล้วดอก สิกินอยู่บ่ข้าวนี่ ฮะ มันก็เว้าม่วนนำได้นี่นะ
ล้างมือซ้ำ
โอ้เก่งแท้ๆบ่าว Khamseng กับลูกกับเมียนี่ เฮ็ดกินเองซะ เอากาแฟนี่ มันเหนื่อยหน่อยตา
คำเลยพี่น้อง คำมืดเลย อีกหน่อยก็มืดเลย เสี่ยวเพิ่นน่ะถ้ามาฮอดก็น่าจะฮอด มืดฮอดค่ำแหละพุ่นน่ะเนาะ
ตัวอุจจาระ โอ้ย
อยู่อันนั้น
มันโคตรบ่
อยู่หลงอ่ะอยู่บ้านคำไว
โอ้
ไปเว อัน ไปอิหยังเกิดนะเฮือนดีเนาะ
สุด
ไปงานไปเฮือนดีไปกินทานเพราะว่าพอคำไวเสียพี่น้องหลายๆคนก็อาจจะรู้เนาะเพราะว่า คำไวเพิ่นก็ถ่ายคลิป
เอาปลาเอาออกปลามืออะไรจ้ะ
เป็น YouTube เนาะ คำไว้เพิ่นก็เสีย Khamseng ก็ อาจจะบ่ได้ไปแหละพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวกินทานนำเอากินทานเอา มันก็ใกล้มันก็ยากในพี่น้องเวียกงานก็หลายเนาะ เห็นเสี่ยวอาก้อยเพิ่นมากับ แม่คำซีนำบ่แล้วก็นนท์ แล้วก็โย
สิมาบ่โดนดอก
จักมาจักคนจักสิมาผีเบิดบ่หรือว่าจั่งใด
อาจจะกลับ
ถ้าฟังเบิ่งพี่น้อง
เขามาหน่อยเดียว
โอ้ยเขาละมา
มานอนพี่บ่
จักเขาละมาฮอดผีหรือบ่เรียนอยู่พุ่นจัก
นอนปุ่นบ่
ถ้าเบิ่งหั้นแหละพี่น้องถ้าติดตามเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเนาะถ้าว่าหมู่มาก็สิถ่ายคลิปให้เบิ่งอยู่ดอก เมื่อย ใส่เบ็ดกบหากะแหลกพี่น้องใส่ปลาเนาะ เดี๋ยว ยามจังว่ากันร้านก็เมื่อเบิดเลย นึ่งข้าวนึ่งน้ำเราก็สิเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเนาะอาบน้ำอาบในพี่น้องพักผ่อนเนาะมื้อนี้ มื้ออื่นยัง เริ่มลงมือเฮ็ดอันนี้เนาะ เพราะว่ามื้อเช้าให้ร้านเพิ่นแล่นไปซื้อเอาอันนั้นออกมาเลยเนาะ ไปซื้อเอาเหล็ก โอเคพี่น้องฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามในเด้อขอสิตำปนมัน
เอาไปซะ อะไรไหมบ่นี่
เจอกันคลิปหน้า EP หน้าพี่น้อง
จับแจ่ว
ฝากเป็นกำลังใจให้แน่บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ
บทถ่ายได้บัด อุกโหลดบทถ่ายแล้วก็
เฮ็ดห้องน้ำไว้ๆแน่แหวะขอให้จนบ่กล้ากินผสม
กินสมมาขอเบิดจนเบิดเป็นทุ่งพี่น้อง
กินน้ำแน่เว้ย
Khamseng มาขอว่าในซื้อทุ่งฮูใหญ่หนึ่ง เบิด โอเคพี่น้องบ๊ายบาย